ครับวันนี้จะมาแนะนำการเชื่อมต่อ Scene Switch แบบไร้สายเข้ากับแอปพลิเคชัน Smart Life นะครับผม รูปร่างหน้าตาของ Scene Switch แบบไร้สาย สอง ปุ่มจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นตัว Zigbee และตัว Wi-Fi ครับ ตัว Zigbee นะครับผม ถ่านจะเป็นถ่านกระดุมนะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับผม ส่วนตัว Wi-Fi นะครับ ถ่านจะเป็นถ่าน สาม เอ สอง ก้อนครับ นี่ครับ แบบนี้ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อมต่อ Scene Switch เข้ากับแอปพลิเคชัน Smart Life นะครับ ใช้ตัว Zigbee เป็นการเชื่อมต่อนะครับผม เมื่อเราใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองกดปุ่มดูนะครับ ถ้าปุ่มติดแบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ ให้เรากดค้างที่ปุ่มประมาณ แปด วินาทีครับ จนกว่าไฟจะกระพริบนะครับ แบบนี้นะครับ แสดงว่าปุ่ม Scene Switch พร้อมเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Smart Life แล้วนะครับ เราก็เข้าแอปพลิเคชัน Smart Life เหมือนเดิมนะครับผม ไปที่ Add Device นะครับ ในขั้นตอนนี้ผมจะใช้การ Add ผ่าน Gateway นะครับ เพราะผมใช้ตัว Zigbee เนอะ ต้องผ่าน Gateway Zigbee เสมอนะครับ ไปที่ Add Device และรอให้ Gateway ค้นหา Scene Switch แบบ Zigbee นะครับ แบบนี้คือเจอแล้วนะครับผม ผม Add เข้าไปเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ ทีนี้ตัว Scene Switch เข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน Smart Life แล้วนะครับ เมื่อเรา Add Scene Switch เข้ากับแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง ปุ่มด้วยกันก็คือตามนี้เลยนะครับผม ปุ่มที่หนึ่งก็คือด้านนี้นะครับ ปุ่มที่สองก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะลองดูปุ่มที่หนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีให้เลือก Intelligent นะครับ ให้เราเลือกฟังก์ชันต่างๆ จะมีฟังก์ชันให้เลือกทั้งหมด สาม ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ คือ Single Click กดครั้งเดียว Double Click กด สอง ครั้ง และ Long Press คือกดค้างนะครับผม ข้อแตกต่างของตัว Scene Switch Zigbee และ Wi-Fi จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตัว Wi-Fi เนี่ยจะมีให้เลือกแค่ สอง ฟังก์ชันด้วยกันคือ Single Click และ Long Press นะครับผม จะไม่มี Double Click นะครับ เหมือนเดิมครับ ตัว Scene Switch นะครับ รองรับ Alexa และ Google Assistant นะครับผม ต่อไปผมจะแนะนำวิธีการใช้งาน Scene Switch เพื่อไปกดสั่งอุปกรณ์อื่นๆที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Smart Life นะครับผม ไปดูกันได้เลยครับ เราจะมาดูวิธีการใช้ปุ่ม Scene Switch สั่ง Smart Switch ที่ติดอยู่ที่ผนังนะครับ ให้เปิดและปิดหลอดไฟทั้งสองดวงนะครับผม ผมจะลอง add ให้ดูหนึ่งตัวนะครับ ผมจะ add ที่สวิตช์ปุ่มที่หนึ่งนะครับ กดหนึ่งครั้ง ให้ หลอดไฟ ดวงที่หนึ่ง เปิด บันทึกและถัดไป ผมตั้งชื่อว่า หลอดไฟหนึ่ง อย่าลืมนะครับ กดเซฟด้วยนะครับ เอาละครับ วิธีการตั้ง scene ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมตั้ง scene ไว้หมดแล้วนะครับผม โดยปุ่มที่หนึ่งนะครับ กดหนึ่งครั้งให้หลอดไฟดวงที่หนึ่งนะครับ ดวงนี้นะครับ ติดนะครับ กดสองครั้งให้หลอดไฟ ดวงที่หนึ่ง ตัวนี้ปิด กดค้างให้หลอดไฟทั้งสองดวง ติดทั้งคู่นะครับ อันนี้คือของปุ่มที่หนึ่งนะครับ ปุ่มที่สองกดหนึ่งครั้งให้เปิดหลอดไฟดวงที่สอง กดสองครั้งให้ปิดหลอดไฟดวงที่สอง และกดค้างนะครับ ให้ปิดหลอดไฟทั้งคู่นะครับผม เดี๋ยวจะลองดูกันนะครับ นี่ต้องดูก่อนนะครับว่าที่แป้นสวิตช์ติด ปกตินะครับ เราจะมาสั่งใน Scene Switch แทนนะครับผม ลองดูปุ่มที่หนึ่งกดหนึ่งครั้งหลอดไฟดวงที่หนึ่งติด กดปุ่มที่สองหนึ่งครั้งหลอดไฟดวงที่สองติด กดปุ่มที่หนึ่งสองครั้งหลอดไฟดวงที่หนึ่งปิด กดปุ่มที่สองสองครั้งหลอดไฟดวงที่สองปิด กดปุ่มที่หนึ่งครั้งประมาณห้าวินาทีหลอดไฟทั้งสองดวงติด กดปุ่มที่สองค้างไว้ประมาณห้าวินาทีหลอดไฟดวงที่หนึ่งและดวงที่สองปิด นี่ครับ นี่คือ การใช้งาน Scene Switch ในการสั่ง Smart Switch หรือสามารถสั่งอุปกรณ์อื่นๆที่อยู่ในแอป Smart Life ได้อีกหลายตัวเลยนะครับ ลองทำกันดูครับผม ขอบคุณมากครับ